ใช่ป่ะ
ดีเจ Day Tour สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นข้างหลังไหมทุกคน
นี่ ความอลังการของเรือนี้เนี่ยมีเฉพาะที่บ้านแพ้วสมุทรสาครเท่านั้นนะ
และนี่คือประเพณีการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดสมุทรสาครครั้งที่สิบแปด
ใช่ จะบอกว่าปีนี้เนี่ย ทีมฝีพายเนี่ยมาจากทั่วประเทศจริง ๆ นะ
ที่สำคัญจะบอกว่า ห้าสิบห้า ฝีพายหาดูยากมาก
ใช่ แล้วจะบอกว่าตอนเนี้ยที่ได้ยินเสียงอยู่เนี่ยคือเขากำลังมีพิธีเปิดอยู่ทุกคน
ใช่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะแล้วก็รวมถึงประชาชนเยอะมากนะที่มารอดูการแข่งขันเรือยาวในปีนี้ขาวเนี่ยเขามีพิธีการแล้วก็มีการแสดงด้วยนะ
ใช่ ใช
คือ่เห็นแบบว่าเราเขาเรียกว่าอะไรแม่ๆนะคะ
แม่แม่ เออเหล่าแม่แม่แต่งตัวสวยฉ่ำ
สวย เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูด้วยเพราะว่าไปแอบเก็บ่ภาพแม่ๆให้ดูกันแล้วที่สำคัญคือความสนุกของการแข่งเรือยาวเนี่ยต้องบอกเลยว่านอกจากการแข่งขันเรือที่หลายคนอาจจะมีทีมในใจต้องเชียร์
ใช อ่า ใช่
นอกเหนือจากนี้ที่สำคัญคือเรื่องของนักพากย์
ใช่ วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกลุ่มคนที่สำคัญที่สุดจะบอกว่ามันทำให้การแข่งขันเนี่ยสนุกขึ้นมากๆเลยแหละ
ไม่รู้ว่าเขาต้องอมอะไรในคอหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนไม่รู้จะหายใจทางไหนเหมือนกันนะเนาะ
<chuckles> ใช่ เราจะไปถามคุณอ่านานาว่าเขาสามารถแรปได้ไหม <chuckles>
คือวันนี้การแข่งขันเนี่ยเขาจะมีเจ็ดฝีพาย
อ่า
สามสิบฝีพายแล้วก็ห้าสิบห้าฝีพาย
เยอะมากคุณ
เยอะมาก
ห้าสิบห้านี่คือแบบยาวตั้งแต่ต้นน้ำยันท้ายน้ำไปเลย
โอ้สักครั้งในชีวิตอยากจะมีโอกาสลงไปพายกับเขาบ้างแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวถ่วงเขาหรือเปล่านะ
เออเนาะ เออ
คุณผู้ชมแล้วตอนนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกเลยปกติเนี่ยดูการแข่งขันเรือเนี่ยได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เคยได้ใกล้ชิดเหล่าทีมนักพากย์ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่รู้หาย่ใจทางไหนตอนนี้
อ่า นี ใช
อ่ยู่กับเหล่าอาจารย์ทั้งหลายแล้วสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้โห อันนี้เนี่ยสำหรับการแข่งขันเรือยาวประเพณีสมุทรสาครปกติแล้วมาพากย์ทุกปีไหมคะ
ผมมาผมมาทุกปีแต่คนอื่นมันสลับกันไป ผมมาตั้งครั้งแรกที่จัด
อ๋อ ค่ะสำหรับประชาชนทั่วไปต้องบอกว่าเป็นสีสันของงานคือเรื่องของการพากย์ต้องถามเทคนิคหน่อยว่าฝึกยังไงคะเรื่องของการพากย์เนี่ย
มันจะบอกว่าฝึกก็ไม่ได้มันอยู่ที่พรสวรรค์
ค่ะ
ใครจะมีลีลายังไงใครจะพลาดยังไงมันมันต่างคนต่างไม่เหมือนกัน บางคนก็พากออกไม้แรกดีบางคนไม้สองไม้สามไม้สุดท้าย มันไม่เหมือนกัน
อ่
เอกลักษณ์
สุดแท้
า
เฉพาะบุคคล
เอกเอกลักษณ์เฉพาะบุคคล
แล้วก็ประสบการณ์อย่างอาจารย์นี่ตรงสามสิบปีก็ต้องต้องมียี่สิบกว่าปีขึ้น
ทั่วประเทศไทย
โอ
ไปเหนือ
นี่คือระดับประเทศ
ไปเหนือ ระดับประเทศ
ค่ะ
มีคนเดียวอาจารย์บุญรอดที่ร้องได้เลยได้ลิเกได้ลำตัดได้หนังตะลุงได้ฉ่อย
ค่ะ
ว้า
ภาคเรือด้วย
วเก็บคำถามมาว่าอาจารย์สามารถแรปได้ไหมคะ
อะไรครับ
แรปแรปร้องแรป
เว็บ
อ๋อแล้วผมเคยไปครั้งหนึ่งแล้วไปภาคที่กรุงเทพที่ห้องอัด
ค่ะ
แต่ให้ผมพากเรือแบบแรป
อ๋อ
ผมกลับบ้านเลยเขาให้สามหมื่นผมกลับบ้านเลย
เรียกได้ว่าเดี๋ยววันนี้ได้เห็น skill ของอาจารย์และทีมพากย์ทุกท่านเลยนะคะเพราะ
โอเค
ค่ะ
ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้หนูจะร่วมเชียร์ทั้งการแข่งเรือแล้วก็เชียร์เหล่าทีมพากย์ด้วย
หนูจะส่งกำลังใจทีมภาคเยอะ
ย้ำไปนิดหนึ่งปีนี้อบตชัยมงคลจัดใหญ่ไว้ที่สนามหนึ่ง
ๆอ่า
เพราะฝีพายทั่วประเทศเลยครับมารวมวันนี้หมดเลย
ค่ะ
เพราะที่อื่นไม่มีสนามเลยวันนี้
อืม
มีที่นี่ที่เดียวนี่ฝีพายที่ซ้อมอยู่ก็เฮกันมาหมดแล้วลงลำนู้นสิบใบลำนี้สิบใบแยกแยะ
ว้า
เรียกว่างานใหญ่
ก็ก็เดี๋ยวฟังฟังตอนเปิดงาน
เปิดสนามแล้ว
เดี๋ยวผมจะแหลงฟัง
โอ้โหได้เลยวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่บุพาก็มาถึงนี่ท่านละโคศกนี้กระทรวงพาณิชย์นา ชื่อท่านหรือก็งาม ชื่อว่าละปัญญาละชวนคุณละตี อย่าลืมนายกไทยมงคลละตี ละจัดกันทุกปีละยิ่งใหญ่ เออ
มาแล้วคู่แรกคู่เปิด
คุณผู้ชม คู่แรกของเรามาแล้วนะ
อันนี้ห้าสิบห้าฝีพายนะ
ห้าสิบห้าฝีพายนู่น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 
พี่ตีคู่เร็วหน่อยค่ะ
โอ้ย เฮ้ย เอ้ย เธอ
ก็เธอเลือกก่อนอ่ะ
คือจะบอกคุณผู้ชมว่าห้าสิบห้าฝีพายเนี่ยคือเป็นจำนวนคนที่เยอะมากๆเร็วมากแต่เรือก็หนักมากเหมือนกัน
มันจะเร็วมากไง ใช่ ใช่มันยาวมากคุณ
คือเขาต้องซ้อมกันค่อนข้างหนักนะจะบอกว่าสำหรับใครที่แบบเป็นฝีพายแล้วต้องลงแข่งเนี่ย
ใช่ ต้องมีความพร้อมสูงมาก
ใช่ เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ต้องบอกว่าต้องสืบทอดนะเพราะว่าการพายเรือแข่งขันแบบนี้คือจะบอกว่า เมื่อสักครู่นี้คุยกับทางอาจารย์ท่านบอกว่าสนามแข่งมันไม่ได้มีเยอะแล้วที่สำคัญที่สนามแข่งที่จะจัดเป็นกิจลักษณะเนี่ยคือบ้านเราถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามแข่งที่คนส่วนใหญ่เนี่ยทั่วประเทศเขาอยากจะมาลงแข่งที่นี่ด้วย
อืม คุณรู้ไหมว่าไกลสุดมาจากไหน
จากไหนคะ
เชียงราย
เชียงรายนี้
ใช่ทีมจากเชียงรายเมื่อกี้แอบเห็นที่บอร์ด
จริงปะ
ใช่ไกลมากเลยนะแบบเหนือสุดอ่ะแล้วก็แบบคือเขาไปพายกันที่แม่น้ำไหนอ่ะ
<laughs>
เวลาเขาซ้อมอ่ะ
อุ้ยตอนนี้อยู่ในหัวนะคือแบบเอ๊ะอยากไปดูหนุ่มฝีพายอ่ะอะ
เดี๋ยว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 นี่คู่ที่สองเนี่ยเห็นว่าเป็นเจ้าแม่ขันเงินก็คือสมุทรสาครนะ
อุ้ย ใช่ใช่เมื่อกี้แอบไปเห็นรายชื่อทีมก็คือมีสมุทรสาครบ้านเราลงแข่งก็ต้องเชียร์บ้านเรานะสิ
ใช่ สามสิบฝีพายรอบนี้
มาแล้วใช่ไหมมาแล้วใช่ไหม ขันเงินคันไหน <laughs>
เราดี
ของเราชนะเหรอ
เราดีใจถูกใช่ไหม ถูกใช่ป่ะ อันนี้พายหรือซ้อม
นี่มันเด็กแล้วนี่
อุ้ยอันนี้เร่งเร่งเร่ง ได้ปะ ทันปะวะทันปะทันปะทันปะวะ ทันปะวะทัน นี่เราจะพาไปตรงตรงตรงจุดตรง
จุดสตาร์ท
จุดสตาร์ทกัน
แล้วตอนนี้เราสองคนก็หอบสังขารกันมาถึงจุดสตาร์ทเรียบร้อยแล้ว
ใช่ เราจะมาดูว่าตรงเนี้ยเขาปล่อยตัวกันยังไง แล้วเห็นล่าสุดเขาบอกว่ามีลำเนี้ยมีผู้หญิงพายด้วยอ่ะ
ใช่ตกใจว่าปกติเขาแบบมีผู้หญิงพายได้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ข้างหน้าสุดเลยนะผู้หญิงอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เป็นคนบังคับข้างหน้าเหรอ
ผู้หญิงผู้หญิง
เฮ้ย เจ๋งอ่ะ ไปอ่ะ เพื่อนหญิงพลังหญิงจ้า ข้างหลังเขามีผู้หญิง นี่เราแอบมาสัมภาษณ์นิดนึงแต่ว่าไม่รู้ขวางการกินของของเขาหรือเปล่าเนาะ
เขากำลังอร่อยกันเลย
กำลังอร่อยกันเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยกำลังอร่อยเลยนะขัดจังหวะนิดนึงนะคะอันนี้ทีมชื่อทีม ว่าอะไรคะ
กรกฎนาวา
มาจากไหนกันเอ่ย
เชียรใหญ่ครับ
อะไรนะคะ
เชียงราย
เชียงราย
ที่เราคุยกันไง
ใช่ไหม
ว่าไกลสุด
อันนี้คือไกลสุดแล้วไหม เนาะอันนี้
ไกลสุดแล้ว
แข่งไปแล้ว แล้วก็มีอีกใช่ไหมคะมีแข่งอีก
มีแข่งครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะลงครับ
อ๋อแล้วแล้วรอบเมื่อกี้เป็นไงบ้างคะ
เมื่อกี้แพ้ไปเที่ยวเลยครับ
แต่เมื่อกี้เราแอบเห็นตอนแบบจ้วงอ่ะเรายังคุยกันเลยว่า
แอบชมเลยว่า
ทีมนี้แบบท่าสวยมาก ใช่ไหม
ซ้อมกันนานไหมคะ
ก็นานแล้วครับตั้งแต่หลังสงกรานต์ครับเดือนเมษา
อ๋อ แล้วนี่คือ ด้วยความที่ไม่รู้นะซ้อมในแม่น้ำอะไร
สองสองริมคลองครับในคลอง
อ๋อริมคลองใช่ไหมคะอ๋อ
มันมาหลายที่ครับ
มาหลายที่
อ๋อเหรอคะ
มารวม
อ๋อรวมกันใช่ไหมคะ
อย่างผมมาสมุทรปราการเนี่ยครับใกล้
อ๋อเรานึกว่ามาจากเชียงรายทั้งหมดมาแล้วแต่เราฟอร์มทีมใช่ไหมคือต่างคนต่างฝึกในพื้นที่ตัวเองใช่ไหมคะแล้วก็มารวมกันอ๋อ
แล้วปกติเราเราฟอร์มทีมแข่งกันทุกปีหรือเปล่า
ใช่ครับปีปีครับ
อันนี้พี่ลงแข่งกันมากี่ปีแล้วคะ
นานแล้วเป็นสิบปี
เป็นสิบปี
เด็กๆเลยครับ
ตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมตอนนี้ก็ยังเด็ก
ยังเด็กอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อเนาะเราอยู่กับอีกทีมหนึ่งแล้วนะเห็นบอกว่ามาจากนนทบุรีเดี๋ยวเรามาคุยกับเขาหน่อย
ไม่ไกล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บอกชื่อทีมกับเราหน่อย
อ๋อทีมเรือสาวเมืองนนท์ครับผม
ค่ะ
ครับเป็นฝีพายจากโรงเรียนกีฬานครนนท์ครับ
อ๋อเป็นโรงเรียนกีฬาเลยวันนี้มาลงกี่ฝีพายบ้าง
สามสิบฝีพาย
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียว
ใช่ไหมคะอันนี้ฝึกซ้อมนานไหม
อ่า ก็ใช้เวลาฝึกมาก็ เป็นก็ฝึกตลอดเวลา
ตลอดเวลา เรามาลงแข่งเนี่ยกี่ปีมาแล้วเราผ่านมากี่ปี
โรงเรียนกีฬาที่เปิดมา สิบสาม สิบสี่ ปีแล้วครับก็มีกีฬาเรือพายมาตลอด
อ๋อก็คือส่งมารุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นแบบนี้ใช่ไหมคะ
น่าจะประมาณสิบสามสิบสี่ปี
เอาใจช่วยนะคะรอบต่อไปไงก็สู้ๆแล้วกันโอเค
ครับ
เขามีกำลังใจมาด้วยหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไง
อันนี้ตามมาเชียร์ตลอดใช่ไหมคะโอ้จริงๆอ่ะเราเห็นว่ามีน้องๆอายุน้อยๆด้วยเหรอที่มา
ครับมีทั้งเด็กแล้วก็ฝีพายที่เป็นผู้หญิง
อ๋อนี่ไงลำนี้ไงใช่ไหม
มีผู้หญิงด้วยน้องผู้หญิง
ที่ผู้หญิง
สองคนเลยป่ะคะเดี๋ยวไป
ไปไปคุยไปคุยไปคุย
หกเจ็ดคนอยู่ครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวยังไงขอไปคุย
ดู
ไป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  เมื่อกี้ลงแข่งด้วยใช่ไหม ฝึกซ้อมมากี่ปีแล้วคะกับกีฬาพายเรือ
ปีกว่า
ปีกว่าๆลงแข่งแล้วคือเคยลงสนามอื่นมาแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างทำไมอยู่ๆเราถึงชอบกีฬาพายเรือ
ตอนแรกหนูมาคัดวอลเลย์หนูไม่ติดแล้วหนูก็มาคัดเรือ
แล้วชอบไหมพอลองแล้วชอบไหม แล้วคิดว่าจะไปยาวๆไหมคะ เก่งมากแล้วมันต้องฝึกซ้อมมาก น้อยแค่ไหนกับกีฬาพายเรือ ฝึกมากอยู่ค่ะ ทุกวันไหมคะ ทุกวันค่ะ เพราะเราเห็นว่าแบบช่วงไหล่มันใช้เยอะมากเลยใช่ปะถามนิดนึงน้องอายุเท่าไหร่คะ สิบสามค่ะ อนาคตยาวไกลมากลูกเอ้ยเก่งมากค่ะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ แล้ว
ไหน
เขาต้องยังไง อ่ะ
ยังไง
อ่ะ
อันนี้ขวาค่ะ อ๋อขวา
ขวาซ้ายแยกให้ออกก่อนขวาซ้ายอ่ะ
ขวา อ่ะ
เออ อย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
แล้วก็อย่างงี้
แล้วอย่างงี้
ขออันนึงขออันนึง
วับเอา ตี อย่างนี้ อย่างนี้ เออน้องมีเทคนิค
ยังไงนะ
น้องมีเทคนิค นี่
แล้วแล้วคนถัดถนัดซ้ายถนัดขวาอย่างเงี้ยมีผลไหมคะ
จะพบกับเทพ
ก็ตรงๆมาแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
โกศลครับจากปราจีนบุรีครับส่วนเลิศชยโจดีไซน์ก็
อ๋อโค้งอย่างงี้
รู้อยู่แล้วครับ
แล้วก็
นะว่าเรือดี
มีไหมที่แบบ
จากสิงห์บุรีครับ
ไม่มี ไม่มี อันนี้เขาชำนาญแล้ว
นะจุดฝีพายสายเอก็มีตลอดเก้าธิดาท่าสาร
โอ้ยได้ได้จับแล้วว่าได้จับแล้ว
พอหลวงพ่อสว่างถึงดาวสองร้อย
ให้น้องถ่าย
สิงห์สำราญเพชรสงครามนะครับหนุ่มขนจากเพชรสยามนะท่านบรรจุฝีพายไปติดต่อรอ
มันต้องอย่างนี้ ได้ไหม ถูกไหมท่านี้ถูกไหม
จุดปล่อยในระยะของเรือจุดฝีพายครับ
นี่
โยนงานอีก
ครับพี่น้องผู้ชมที่เกียรติที่เคารพรักครับขณะนี้น้องๆก็ยังจะปล่อยเรือ
คือตอนนี้เราอยู่หน้าเต็นท์ของทีมเจ้าแม่ขันเงิน
ใช่
ซึ่งเป็นทีมของสมุทรสาคร เดี๋ยวต้องขออนุญาตคุยนิดนึง
ได้อันนี้ชื่อทีมเราว่า
เรือเจ้าแม่เจ้าแม่ขันเงินครับ
ค่ะ เป็นทีมของสมุทรสาครโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครเรืออยู่
ค่ะ
วัดดอนไก่ดีครับพี่
วัดดอนไก่ดี เห็นบอกว่าอันเนี้ยมันจะมีรวมหลาย
ครับ
ๆ จังหวัดเหรอคะสมาชิกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ มันมีหนึ่งปทุม
ปทุม
แล้วก็สอง นครปฐม
นครปฐม
แล้วก็ชุดหลักๆ ก็คือชุดพวกผมสมุทรสาครอำเภอกระทุ่มแบนชุดเป็นหลักครับพี่
สมุทรสาคร อ๋อ หลัก ๆ คือเราเป็นคน
ฝีพายชาวบ้านชาวบ้านด้วยกันครับ
กระทุ่มแบน
ใช่ครับคนพื้นที่ครับ
ทั้งหมดเลย นะคะ
ครับ
เราลงแข่งมากี่ปีแล้วพี่
ปีนี้มันก็ตั้งแต่ที่เล่นมาก็ลงลงลงทุกๆปีเลยครับ
ก็คือสิบแปดปีที่เขามีจัดเนี่ย
ใช่ใช่เราเราเราไม่เคยขาดเลยครับเพราะเพราะเป็นสนามเจ้าบ้าน
ไม่เคยขาด อ๋อสนามเจ้าบ้าน
ใช่ครับ
แล้วปกติเราซักซ้อมกันบ่อยแค่ไหนอะพี่
ซ้อมกันทุกวันครับ มันจะเป็นเฉพาะพวกผมมันจะเป็นพวกฝีพายชาวบ้านคือเลิกงานเลิกงานแล้วก็มารวมตัวกันทีหนึ่งครับพี่
อ่า
ซ้อมก็ประมาณทุ่มครึ่งเลิกประมาณสามทุ่ม
อ่า
เป็นฝีพายชาวบ้านชาวบ้าน
สาม
ซ้อมกันเองพวก
อ๋อ
ที่อยู่คือใจรักครับพี่อยู่กันด้วยใจรักกันค่
นี
รับพี่
ใจรักนะ
ไม่มี ไม่มีค่าจ้างไม่มีอะไรครับพี่แพ้ก็แพ้ด้วยกันชนะก็ชนะด้วยกันไม่มีค่าตัวไม่มีอะไรครับ
ค่ะ มันคือแบบใจล้วนๆใช่ไหมคะมาด้วยความชอบ
ที่เหลือคือ ใช่ครับเพราะอยู่กันตั้งแต่มันอยู่กันตั้งแต่ปหนึ่งครับพี่ตั้งแต่แบบ
ปหนึ่ง
ช่วงลำเนี้ยคือลำดั้งเดิมลำดั้งเดิมของพวกรุ่นพ่อรุ่นอะไรเขาแล้วก็พวกผมก็หลังๆก็สืบทอดต่อกันมา
อ๋อ ค่ะ
ครับ
แล้วก็คาดว่าน่าจะมีต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแน่ๆ
มีมีครับมีครับพี่มีมีต่อไปเรื่อย
อืม ปีนี้นี่คาดหวังไปสูงสุดแค่ไหน
ๆไม่คาดหวังครับคือสนามนี้คือว่าพวกผมไม่ได้หวังอะไรมากถ้าหวังมากมันก็ผิดหวังมากครับ
อ่า อ่า
สนามนี้คือว่า เน้นเข้าเข้าร่วมถ้าเข้ารอบก็คือว่ามันเป็นกำไรของพวกผมแล้วเพราะเราเพราะฝีพายแต่ละทีมเขามากันแบบว่า
อืม
เป๊ะๆครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ยังไงสู้ๆนะคะ เดี๋ยวจะเชียร์ต่อ
เดี๋ยวเที่ยวเที่ยวต่อไปเดี๋ยวก็น่าจะได้อยู่
ได้ โอเค ขอบคุณค่ะ
เที่ยวต่อไปน่าจะได้อยู่ครับพี่
ได้นี่ฝาก
ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ
โค้ชต่อไปฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ไม่ได้มาเชียร์อย่างเดียว
ไม่ได้มาเชียร์
เพราะว่า
ก็ คุณน้าเขาชวนกินอ่ะ ก็ต้องไปดูหน่อยไหมเออ
เออ
ไหนมีอะไรบ้างคะ
นี่
นี่เลย
วันนี้คุณน้าเขาว่าทำมาเลี้ยงเองเลยนี่
นี่ค่ะ
โอ้
หน่อไม้
ฝีมือคือทำเองกับมือเลย
นี่จ้ะ
นี่
นี่จ้ะ เออ
เออเอาสิเอาสิ เขินนะไม่กล้าตักกินเยอะ แต่ไข่นี่คือลูกใหญ่เลยนะ
จากพิจิตรของทีมันจะเป็นตะกัวไขเหมือนกันในน้ำของสาวเสือพัฒนีอามามาลงน้ำลงซัดกันแล้วอัครบของหมอหมอจากอันที่ปากการสมุทรปราการลงน้ำแดงเอาไว้เผาแล้วจะแซงหนีหรือไม่ครับจากน้ำมันแข็งกระสีกระจาย ตอนนี้กระจายยังมองไม่รู้ดูไม่ออกว่าน้ำไข่ได้อาหารสู้น้ำของสาว
สวัสดีค่ะพี่
ส่วนกรกฎาวาเหนือจุดสยามก็
พี่มาจากไหน
จากสงขลาครับ
มาใกล้ๆกันหน่อยสิ
ชัดเจนครับ แม่วันนี้เนี่ยนะทีมงานไอ้หนูสู้ไม่ถอยเพชรจีจ้า มีดาวาบวกข้างโอ้โห จากปาจีนเจอกับเชียงไฮ้เชียงไฮ้เชียงไฮ้เจ้าเชียงไฮ้เจ้า
โอ้ พี่เบา
ก็เชียงไฮ้เชียงรายเชียงแสนเชียงตุงครับ
พี่เบา
อะไรครับ
มาสี่เชียง
พี่พี่มาจากจังหวัดไหนคะ
จังหวัดสงขลาครับ
มาจากสงขลาพี่มาพายมาจากสงขลาเลยเหรอคะ
พี่อุ๋ยด้วยกินเตรียมสั่งลงพายแล้วน้ำปี
กี่วันคะพี่
อะไรครับ
พายมากี่วัน ไกลไกลไกล แจ้งเลย
อย่าแพ้วอย่าแพ้ว
เย้ เย้
ชนะปุ๊บฝน
ชนะเลยอ่ะของเราชนะแล้ว
เข้าเส้นชัยแล้วฝนตกเลยอ่ะ
แล้วฝนตกแล้วเราต้องมูฟแล้วทุกคน
เดี๋ยว move ก่อน move ก่อน ฝนตกฝนตก
อุ้ยแข่งเสร็จปุ๊บฝนตกเลยจบ
คือเมื่อกี้เราเราก่อนหน้านี้เราคุยกับทีมไว้ไงน้องเขาบอกว่าพี่ไปรอถ่ายนะเพราะว่าเดี๋ยวรอบเนี้ยผมชนะ
ใช่ ชนะแน่นอน
และนี่ก็คือการแข่งขันเรือยาวประเพณีสมุทรสาครครั้งที่สิบแปด
เป็นไงบ้างวันนี้รู้สึกไงบ้าง
ต้องบอกเลยว่าสนุกมันแล้วที่สำคัญคือได้เห็นความสามัคคีของหลายๆคนน่ะ
ใช่แล้วพอเราได้ไปคุยเนาะกับฝีพายต่างๆเรารู้สึกว่าโอ้โหมันมีแต่ความแบบตั้งใจอ่ะมันมีความสามัคคีแล้วมันก็มีแบบเอาใจลงไปเล่นจริงๆเลยอ่ะ
ใช่ มันสนุกมากแล้วที่สำคัญได้ใกล้ชิดทีมภาคซึ่งซึ่งปกติอ่ะได้ยินแค่เสียงไงแต่รอบนี้เห็นตัวเป็นๆแล้วแบบทั้งร้องทั้งแหล่ลิเกก็มา
ใช่ ใช่ ครบจบในคนเดียวจริงๆ
เออถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานยิ่งใหญ่ในสมุทรสาครบ้านเราด้วย
เอ อ สนุกมากๆคือโดยส่วนตัวไม่เคยมาแบบอยู่เชียร์ขนาดนี้เลยอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันสนุกจังวะ
พอเชียร์ปั๊บนึกว่าอยู่ข้างสนามมวย
อะไรอย่างเงี้ย จริงๆลุ้นมากเอาล่ะดีเจ Day Tour วันนี้ก็คงต้องไปแล้วแหละเชื่อว่าหลาย่คนน่าจะสนุกไปพร้อมกับเราแล้วก็ถ้าปีหน้าจัดอีกยังไงอยากให้มาเที่ยวกันเยอะ
ใช คุณไม่ควรพลาดนะเพราะว่าคนต่างจังหวัดอ่ะที่เขาแบบเอาเรือมาแข่งอ่ะมีทั้งสงขลาพิจิตรนครสวรรค์
ๆใช่
นนทบุรีแล้วก็มีอะไรมีเชียงรายด้วย
เออ
โอ้งานใหญ่เพราะว่าเป็นงานอ่าชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพด้วยนะคะเพราะฉะนั้น้ปีหน้าใครไม่ทันปีหน้ามาดูได้
ใช่แล ว ส่วนวันนี้เราไปแล้วล่ะเพราะว่าฝนไล่เราแล้วเนาะ
ใช่เดี๋ยวไม่สบายกระหม่อมบางมากเป็นผู้หญิงตัวเล็กตัวน้อย
ใช่แล้วไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย